สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะทำเมนูมังสวิรัตินะครับทุกคน ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะวันนี้นะคะกินมันนะครับ ผัดเห็ดรวมนะทุกคน เห็ดรวมนะไม่ใช่ไม่เห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูดำ ผัดเห็ดรวมใส่น้ำมันหอยนะ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีไปด้วยนะทุกคน หอม ต้นหอมนี่ก็หั่นเป็นข้อๆแบบนี้นะ แล้วก็พริกสดพริกแดงเล็กนะทุกคน นี่ ใส่ให้มันมีสีสันนะทุกคน นี่ก็มีแครอทด้วยนะทุกคน แครอทอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ ผักเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวผัดกันทุกคน let's go แล้วก็ใส่น้ำมันก่อนนะทุกคน เราจะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมนะทุกคน แล้วก็พริกก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็กะหล่ำก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคน เห็ดก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคน ยั่วๆยั่วๆเมนูมังสวิรัตินะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เราก็จะเพิ่งใส่น้ำนะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันจะออกมานะ เวลาตอนที่เราไปล้างเห็ดเมื่อกี้ เห็ดมันจะดูดน้ำไว้นะ เราให้สุกอีกหน่อยนึงก็ปรุงเครื่องนะทุกคน ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันหอยก่อนนะหนึ่งกระบวยเลยนะทุกคน กระบวยใหญ่นะครับทุกคน ใส่เข้าไปเลยหนึ่งกระบวยเลยนะ ใส่ซอสไฟเขียวไปเลยสี่กระบวยเล็กนะทุกคน ใส่เข้าไปเลยครับ รสดีก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะทุกคน ใส่เข้าไป รสชาติจะได้ถึง น้ำตาลทรายประมาณสามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะ เข้าไป ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะ มันใส่แค่นี้พอนะทุกคน แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะทุกคน ดูน้ำเห็ดออกมาเห็นไหม ไม่ต้องใส่น้ำแล้วนะ เห็ดมันจะออกมานะทุกคน ผัดให้เข้ากันเลยนะ เท้าใหญ่หน่อยนะวันนี้นะทุกคน เฮ้ย ทุกอย่างได้ที่แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยนะครับ เห็ดที่หนูอยากกินนี่แหละ ทุกอย่างได้ที่แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยทุกคน ใส่ต้นหอมแล้วคนให้เข้ากันให้ได้ที่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยเป็นอันที่เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ผัดเห็ดรวมใส่น้ำมันหอยนะ กระทะใหญ่ๆนะทุกคน ไผ่รวมใส่น้ำมันหอยนะครับมังสวิรัติกินมังสวิรัติในวันนี้นะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน ในหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ลาละไปแล้วสักครู่